สวัสดีค่ะพี่น้อง
เจ้าของรถยนต์อีซูซุกระบะสีดำนะครับถ้าท่านอยู่ในบริเวณงานนะครับอีซูซุกระบะสีดำหมายเลขทะเบียน
ตอนนี้ พี่น้อง ทยอยเข้ามา พื้นที่แคบมากพี่น้องค่ะเห็นจากคนนั่ง
ผอพึ่งคอควาย 5383 อุดรธานีนะครับรถจอดขวางทางเข้าบ้านในซอยนะครับ ขอความกรุณาไปขยับออก ถ้าท่านไม่ไปเอาออกนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะทำการยกนะครับ
น้องอุ๋งอิ๋งออกมาหน้าเวที
ที่แจ้งมานะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าของรถยนต์อีซูซุกระบะสีดำพอค5383 อุดร ช่วยไปหารถของท่านด่วนนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เสียงใช้ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับพ่อ
วันนี้นะครับเฮาสิมวนกันอยู่ในขอบของเฮาเนาะพี่น้องเนาะสิบ่ได้กระทบกระเทือนถึงเอ่อบุคคลรอบข้าง หรืออาคารบ้านเฮือน เอาเฉพาะได้พื้นที่โดมผ้าพี่น้องมวลซึนจนฮอดเวลาเวลาเลิกล่าฟอฟอหน้าได้พ่อตอกออกพ่อเป็นตาหักเราองหญิงมื้อนี้เนาะเออเอาเอาหน่อยๆเข้มๆวันนี้เออขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ ขอบคุณพี่น้องทางออนนุช
จ้า
ขอบคุณพี่น้องส้นทางพระโขนงส้นทางบางจากเอ่อแฟนเพลงไก่ไก่สู้หม่องสุบอลถึงพื้นที่จะคับแคบ แต่เราก็กว้างขวางรวยด้วย
หัวใจ
นี่ว่าเป็นแล้วว่าที่นี่ อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
มาเด้อจ้าผู้ใดอยากเบิ่งงู
ว้าย
เอาวัน
อะมื้อนี้ฟ้าวมาพี่น้องครับ ปกติแล้วเฮาสิเรียนตั้งแต่หกโมงแรงเนื่องจากว่าสถานที่มันขยับรถยากนะครับ ต้องเข่าเทละขั้นละขั้น วันนี้มีเสื้อด้วยนะครับ วันนี้หลายคนถามหาบอกว่าเสื้อสาวน้อยเพชรบันแพงย่ำใดสิแล้วว่าสันเซตนี้มาอีกแล้วนะครับเป็นเป็นลายเอ่อลายเดิมลายแรกนะครับ ตัวละ 300นะครับตัวละ 300 พี่น้องเนาะนะครับมีหลากหลายสีหลายไซส์เพราะฉะนั้นนะครับใครสนจิตสนใจโดนๆยังมีโอกาสมายามพียามนองนะครับก็ฝากไว้กับพี่กับน้องเนี่ยตัวละ
สามร้อยจ้า
300 บาท ต้องการอยากสิได้ตอนนี้เพราะอุ๋งอิงมีเวลาอยู่กับพี่น้องบ่หลาย ผู้ใดอยากได้เป็นทีละลึกครับให้อุ๋งอิงเซ็นให้เอาเลยพี่น้องครับ ตอนนี้ขอบคุณขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณพี่น้องในความหักความแพงนะครับ วันนี้อุ๋งอิงเซ็นให้เลย
จ้า
เอ
จ้า
อ บัตรที่นี่อ่ามามา
เขาเป็นจะเรียกครับเขาเป็นจะเรียกครับ
มือนี่จวดจัดเนี่ยแม่นเจ้าหลงบ้านมาได้ใส่แม่พุ่นไหมมองนั่งเจ้านั่งไหม
เสื้อ
พุ่นไหมมองเจ้านั่งไหม
เสื้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพี่น้อง
เออ
ซื้อวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเซ็นให้เลยทันทีกับพี่น้องเซ็นให้หน้าเวทีเลย
ไปในตั้งมันข้างในบัดนี้ขอบคุณวันนี้ขอบคุณน้องกฤษนะครับ ขอบคุณทีมงานของเอ่อพี่กำนันแกละเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ขอบคุณทีมงานผู้จัดขอบคุณเจ้าของตลาดถือว่าเป็นครั้งแรกครับ
มาแล้วทยอยมาซื้อเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง
ครั้งแรกที่เราได้มีโอกาส มาพบปะมาเจอมาเจอมาพูดมาคุยกับพี่กับน้องเออเอาไม้มาใส่กันได้ไหมแม่ วันนี้ขอบคุณนะครับกับเอ่อบูธสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้หมดแล้ว
ฟ้า
ไม่อย่างหยอกกันยังไปเอา
ตื่นดารา
โอ้ยเนาะ
ปาดคุยนี่ติเขาเอิ้นว่าน้องอ่ออน
อองอึง
นั่งอยู่พี่แหละมันจังเด่นปาดพี่โอ้ย บักเงาะมึงกับพี่นี่แน่กูห้องหนหวยห้อนอยู่นี่
พ่ออย่าง อุ้งอิง
ต่อห้อนต่อเอาก็จะมากวนกูไหลาย
มาขึ้นนางอยู่มาขึ้นจังเงินอยู่นั่นแต่มาขึ้นแม่ยาอยู่ทางวัดมหาบุตรเถอะ
แม่ยาหยังโอ้ยอย่าเอาไหลต่อพอ
อยากโดดเด่นเนาะ
อะไร
ให้ดังนั่นเลย
ไปไหนมาอุ้งอิงออกแล้ว พี่น้องอยากได้ลายเซ็นอุ้งอิงมาเลยนะครับมาเลยเอ่อตอนนี้พร้อมแล้วที่จะแจกลายเซ็นมาที่นี่แต่ว่าบ่
แม่นโตแม่นโตอีหลีบ่นี่
โอ้ยกับตัวเป็นเป็นตัวแท้ๆเลยล่ะ
เนี่ยบัดอยู่ในโทรทัศน์คือว่าเป็นผู้จังซี
เออ
เป็นหยังแม่
อาจารย์ยังมาว่าเป็นทั้งสี่
ก็คือจังเป็นสีคล้ายๆอยู่
อันนี้หนาสดสดๆครับ
บ่ทันได้แต่ง
เนี่ยหนาสดสดๆจะว่าผู้ดีผู้งามย้อนหยังตอนนี้อุ๋งอิงกินกินดื่มดื่มอะไรทานอะไรลูก
เรียกอะไร
กูตาจ้ะ
นั่นสดจิตสดใจได้แบบที่เหนียว
นานกินไปทั่วเลย
อันนี้สด เอายี่ลีสดสดๆพี่น้องสดสดๆนี่ลูกสาวข่อยสดสดๆเลย
ดูลำโพง
พอหยุดบอกลูก
นะ
ไอ้กันจะโตป่ะครับ
บอกเต้าผู้ใดพามากินกีตาร์บัดนี้
บอกบอกครับ
โอ้ยกูตา
โอ้ย
เอาว่ามากินกูพอได้ยินบอกกูมากิน
ไม่เอาหูหรือเอาดากเห็ด
เอากูเฮ็ดได้
เออ
เอาไปต้มตัวกีตาร์
กูตาไทโอนอีหลาอยากผู้งามกว่าเก่าบ่แม่เบิดสิบอกสูตร
โอเค
เป็นยังไง
กิน กิน
นั่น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 ปุ๋ยลุ่งอรุณน่ะ
โอเค โอเค เออ โอเค
เจ้าไปกินผู้เดียวได้ได้
คนเนี้ยจะไปกินปุ๋ย
เอามันก็งามน้ำปุ๋ยนี่แหละอีหยังกันนะ
แต่สเบียกับงามพอแห้งแล้ว
ไผว่านั่นคือกัดแชวก็งามเบิดสำนีหลาลูกสาวก่อน
เอาผู้ใดเสียลายเส้นก็มามาเออมามาลูกสาวมา
ไปไป
เอาปากกามาให้ด้วย
ไปเส้นให้เพิ่นละ
วันอิงเอาเอาปากกามาก่อน
อุ้งอิงออกแล้ว
เจ้าเห็นบ่คือยาย
พอคือพอพอคือพอพอยศว่าหรอก
เออ เออ ให้พ่อ
เงียบเงียบ
ให้พ่อหยุดว่า
เงียบเงียบ
เงียบเงียบนะครับ วันนี้เรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ
แมน
เออจังมือของเงาะใช่หรอ
หกวันหกร้อยหกสิบหกบาท
เดี๋ยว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 
อุ้ยป้าก็มีราศีสไลด์แต่ว่า
บุ้ยนี่บอเขาว่าหางเคียงเสาลอยลอยล้อลง สิไปทหารที่บักลา
ครับ
คือตัดผมคือ
โอ้โหอย่าว่าปากหลาเธอเว้ย
ครับ
จังไรตัดผม
เนี่ย
ตัดผมตัว
เบิ่งตู้ฟังใส่นะ
ไปยัง
เขาว่าตัดผมแล้วมันบ่เถา
ตู้ฟังใส่พวกใน เออ เอาเข้าอีก
ตัดผมแล้วมันบ่เท่า
แม่น
แบบเจ้าก็ต้องตัดผม
แบบใดเฮ็ดจังได
ตัดข้อทิมเลย
โอ้
ตู้ลำโพงฟังไส้เดี๋ยวลงให้เพิ่นแน่เพิ่นว่า
พุ่นถ้าพุ่น
เอาแม่นมันบอกถึงแล้วอันหนามาทั้งพี่ซ้ายทั้งนี้
ใส่ทั้งที
โอ้
อ่า
โอ้ยบางทีชีรู้
มือดีเขาสิใส่เครื่องเสียงแบบซอฟๆนะครับประมาณ 20%ของเครื่องเสียง
แม่น ใช่
เออบ่ได้ใส่แห้งเดี๋ยวสิเป็นรบกวนส่วนประสาทของ
แต่ถึงจะ ถึงถึง ครับผม
เอาเขาเอาเขาทั้ง
ผู้อื่นเพิ่น
ถึงถึงจะซอฟต์แต่ก็ก็ยังดังกับวัน
สองเลย
นี่ละเอามวลอยู่ในในพื้นที่ของเฮานี่ละ
ลุงนี้ ครับ
จ้ะ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องครับ วันนี้เราไม่ขอเยอะครับขอแค่ 5,000 คนเท่านั้น
ห้าพัน
ครับผม
เกินก็หันคือสิ
คน คุณเ
ไหนล่ะฮะ
พ่อจำได้ว่า
หาพันคนเดี๋ยวนี้เขามาแล้วเคิงหนึ่งซุ่มอยู่ทั้งนอกเขามารุ่นอย่าคืนเด้อมาสิอายุใกล้ตู้คอย
เป็นยังไง
เออ
เดี๋ยวนี้อยู่ทั้งหนาซุบลุบแล้วว่ามีหมองสิยืนแล้ววันจันทร์ต่อไป
เออ
จะได้ก็ขอบคุณ FC
จ้า
ครับที่ให้ความหักความแพงครับมายามได้พี่น้องก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันอย่างเนืองแน่น
แม่
ครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี
จ้า
ครับความหักความแพงจากพี่จากน้อง
จ้า
นี่ถือว่าปฐมมาเลิกได้พอหลอด
เป็นปฐมฤกษ์
ไม่เบิดสุอย่างสุแนวเลย
ไม่ทุกอย่าง
แม่
ตลาดเขานี่ถือว่าใหม่เยี่ยม
แม่
ใช่
ขอบคุณผู้ถือเงินยางไก่
โอ้ยเพิ่นไปธุระของเพิ่นแหมก็สิคิดแต่แนวเดียวเนาะ
ขอยกันละเขินอยู่ในทางนั้นเจีย
มาล่ะสิร้องเพลงให้ฟัง
ที่หลานสิลองเพลงใด
มีอย่างแล้วละ
หอบฝันมาลังหัน
บ่ยี
แม่
อย่าปาก
เพลงไหนล่ะ
อย่าปาก
อย่าปากเงียบเงียบ
อืม
เอา
เงียบเงียบ
อืมขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับมื่อนี้เอาเสือมาฝากปีฝากน้อง
โอ
จ้า
้
ซึ่งมาหลอกก่อนบ่ได้เด้
ย มาลองก่อน
เนี่ย
มารอบนี้นะครับ
บ่ได้
เพิ่งจะเสร็จก็มีแค่ชุดนี้น่าจะ
ครับผม
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยปิดฤดูกาลแล้วก็คือผลละเปิดฤดูกาลหน้าผมยังจะได้อีก
อืม เอาเป็นว่าพอกันในทีหนึ่งพี่น้องอย่าลืมนะครับเอ่อมีพีพี่น้องส่วนกันไป วันที่
แม่
29 มิถุนา
จ้า
ฝ้าวไปเด้อไปหอดตะเวนครับ แจกไข่
แจกไข่
หนึ่งแสนฟอง
แจก
ครับผม
หมอลำตั้งเวทีน้ำกันสองเวที
หัวหน้าโจ เพราะว่าเป็นมือวันเกิดบอสโจ
ที่สองที่
ครับ
เราก็เลยแจกไข่หนึ่งแสนฟอง
จ้า
ไข่ไก่ก็ไม่ใช่
อืม
ไข่เป็ดก็ไม่ใช่
ใครอะไร
ไข่ขี้เกียจ
เฮ้ยบอกเนาะใจบทโจเห็นตั้งแต่เล็ก
ไข่ไก่นี่แหละพี่น้อง
ๆ ไม่ใหญ่ ๆทำ
ใช่
นะ
ซอย.